สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้จะมารีวิวเจ้าตัวนี้ตัว Hoco สี่แปดศูนย์ ไหนวะ นี่ตัวนี้นะฮะ ตัว สี่แปดศูนย์ หัวชาร์จ ยี่สิบ วัตต์ พี ดี ยี่สิบ วัตต์นะครับ ทางฝั่ง Apple ดีดา แต่ทางฝั่ง Android ก็ไม่ต้องน้อยหน้านะครับ มีตัว QC สามจุดศูนย์ ด้วยนะฮะ ตัวป่องสีเขียวๆตัวนี้นะฮะ มาเริ่มกันเลยดีกว่า อุปกรณ์ที่ผมจะใช้เหมือนเดิมนะครับ มีเจ้าตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีเจ้าตัวนี้นะครับ ตัวใหญ่ตัวเล็ก ตัวใหญ่ตัวเล็กประมาณนี้นะฮะ มาเริ่มกันเลยดีกว่า เอาเสียบเข้าไปเลยนะครับ เราจะลองกันที่ตัว QC สามจุดศูนย์ ก่อนละกันนะครับ ว่ามันจ่ายไฟได้เท่าไหร่ มันจ่ายไฟได้จริงไหมนะครับ อุปกรณ์ก็เสียบเข้าไปเลยนะครับ อันนี้เป็นสายของ Samsung แท้นะครับ แท้มากับตัวที่ผมถ่ายอยู่ตอนนี้นะครับ Samsung เอ สามสอง ห้า จี นะครับ และทีนี้ผมจะเอาเสียบชาร์จ power bank ตัวนี้นะครับ ว่ามันจะจ่ายไฟที่เท่าไหร่นะครับ มาดูกันเลยนะครับ เห็นกันไหมจ่ายไฟที่ สิบแปด วัตต์นะครับ เฮ้ย เกือบเกือบเก้าโวลต์ เกือบเกือบสองแอมป์นะครับ หนึ่งจุดเก้า หนึ่งจุด หนึ่งจุดเก้าเจ็ด ตัวนั้นนะครับ คือกระแสนะครับ กระแสแอมป์นะครับ วัตต์คือตัวสีม่วงนะครับ สิบแปด วัตต์ เกือบเกือบยี่สิบ วัตต์เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ถือว่าเฮ้ยโอเคเลยที่มันยังวิ่งไม่เต็ม speed ไปถึงเกือบเกือบยี่สิบ วัตต์ จริงๆมันวิ่งไม่ถึง ยี่สิบ วัตต์หรอก แต่มันประมาณ สิบเก้า วัตต์ ที่ผมทดลองมาหลายๆหลายๆยี่ห้อนะครับ ประมาณ สิบเก้า วัตต์กว่าๆนี่ก็ถือว่าโหหรูหราแล้วนะครับ ฉะนั้นตัวนี้ สิบแปด วัตต์กว่าก็ถือว่าโอเคนะ วิ่งใช้ได้นะครับ อย่างที่บอกที่มันวิ่งไม่เต็มที่เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวแบตเตอรี่ตัวนี้ของผมนะครับ ไฟยังไม่ค่อยหายเท่าไหร่นะฮะ เรามาดูไอ้ตัว Type C นะครับ ผมจะใช้ชาร์จกับตัว power bank ตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ก็เปลี่ยนมาเป็นตัวเล็กนะครับ แล้วก็เปลี่ยนสายเป็น Type C นะครับ ประมาณนี้มา แล้วก็เสียบเข้ากับตัว power bank นะฮะ power bank นี่ผมพยายาม burn ให้มันแบบไฟออกไปเต็มที่แล้วนะครับคุณผู้ชมมาดูกันที่จะจ่ายไฟที่เท่าไหร่ ตัวเล็กสีขาวที่คุณผู้ชมเห็นมันจ่ายไฟที่ สิบแปด วัตต์นะครับ เหมือนกับตัวตัว QC สามจุดศูนย์ เมื่อกี้นะฮะ ถือว่าเฮ้ยจ่ายไฟที่ สิบสอง ความดัน สิบสอง โวลต์นะครับ แล้วก็กระแสอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่เก้า แอมป์นะครับ รวมแล้ววัตต์ที่ได้นะครับ เท่ากับ สิบแปด วัตต์ก็เกือบเกือบยี่สิบ วัตต์นะครับ ถือว่าเออทั้งสองช่องนี้ใช้ได้นะครับสำหรับตัว Hoco สี่แปดศูนย์ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ทำงานออกมาได้ดีเลยนะครับ ถือว่าโอเคผมใช้มาสักพักหนึ่งแล้วดูสภาพของมันดีตัวหนังสือนี่หายไปแล้วนะครับ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ก็ผมก็ใช้ชาร์จข้ามวันข้ามคืนใช้ชาร์จหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ ของ Hoco เนี่ยผมว่าทำออกมาหลายๆตัวเริ่มเริ่มดีนะฮะถึงแม้จะเป็นแบรนด์จีนนะครับ คือดีแล้วแหละนะครับ ทีนี้มาดูทางฝั่ง Apple บ้างนะครับ อันนี้เป็น iPad mini หก ของผมนะครับ มาดูกันนะว่าโอ้ยแบตเหลือ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ผมว่ามันจะมันชาร์จได้อะแต่ว่าไฟมันอาจจะวิ่งไม่ถึง ยี่สิบ วัตต์นะครับ เพราะว่าตัวทาง Apple เนี่ยก็ต้อง save แบตเตอรี่เขาด้วย เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับว่า iPad mini หก ของผมเนี่ยมันอยู่ที่ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ มันจะจ่ายไฟที่เท่าไหร่ มันก็ได้จ่ายไฟน้อยลงน้อยลงนะครับคุณผู้ชม เพราะว่าตัว iPad mini หก ของผมตอนนี้มันไฟมันเกือบเต็มแล้วนะครับ เนี่ยก็ชาร์จได้นะครับ คือถือว่าชาร์จได้นะ ก็ถือว่าโอเค สรุปกันเลยสำหรับตัว Hoco ซี แปดสิบ นี่เหมาะกับใครเหมาะกับทุกคนนะครับที่ต้องการจะหาตัวหัวชาร์จเนี่ยไปเที่ยวหรือเอาไว้ใช้ชาร์จที่บ้านนะครับเพราะว่าตัวนี้น้ำหนักแค่ไม่เท่าไหร่เองนะครับคุณผู้ชมสามารถพกไปชาร์จที่คุณผู้ชมไปเที่ยวได้นะครับหรือจะพกไปไหนก็ได้นะครับเอา spare ติดกระเป๋าไว้ก็ถือว่าดีมากๆเหมือนกันสำหรับตัว Hoco ซี แปดสิบ นะครับอย่างที่บอกนะครับถ้าใครสนใจนะครับได้ PD ยี่สิบ วัตต์นะครับแล้วก็ช่องสีเขียวนี้เป็น QC สามจุดศูนย์ สามารถใช้ได้ทั้งสองช่องเลยนะครับคุณผู้ชมสำหรับวันนี้ก็คงเพียงพอแค่นี้แล้วบ๊ายบาย